ธรรมะสวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Toilet Hero ผู้พิทักษ์สุขา จากโรงเรียนบ้าน Mekdongruang ตัวแทนจังหวัดอุดรธานี
จากปัญหาห้องน้ำไม่สะอาด และเพื่อนๆน้องๆขาดแรงจูงใจ วันนี้พวกเราได้เปลี่ยนห้องน้ำให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขได้แล้วค่ะ เชิญดูผลงานได้เลยค่ะ ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยค่ะ จากเป้าหมายห้องน้ำภายในโรงเรียนสะอาดตรงตามมาตรฐานที่ตั้งไว้เลย ใช่ค่ะ เพราะเราใช้อิทธิบาทสี่มีทั้งความใส่ใจความหมั่นพิจารณา ตอนนี้ทุกเขตดูแลดีมาก เพราะพอมีคะแนนสะสมเป็นดาว ใครดาวเยอะสุด สุดสัปดาห์เตรียมตัวรับรางวัลได้เลยค่ะ
ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ
ต่อไปเราจะพาไปชมว่ารางวัลสุดสัปดาห์นั้นคืออะไร ไปกันเลยค่ะ
คือการได้เปิดเพลงตามใจชอบทุกเที่ยงวันศุกร์ ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ ว่าตั้งแต่มีโครงการนี้ขึ้นมา มีความรู้สึกยังไงบ้าง มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูว่ามันดีมากเลยพี่โดยเฉพาะวันศุกร์ตอนเที่ยง คือไฮไลท์เลยเพราะจะได้เข้าห้องน้ำไปด้วยฟังเพลงไปด้วยสนุกจนไม่อยากออกเลยค่ะ
ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไร สิ่งหนึ่งที่ยึด
ขอจบโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเรื่อง Toilet Hero ผู้พิทักษ์สุขาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ